สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ วันนี้บ่าวแอ็ดก็จะพาพี่พาน้องมาปั่นข้าวเด้อพี่น้อง เนี่ย แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน บ่ได้ใช้แบบระบบตีฟาดข้าวแบบสมัยก่อนแล้ว เราจะมีการดัดปงดัดแปลงเครื่องปั่นข้าวนะครับเนาะ แบบครอบครัวเนาะ มันจะทุ่นแรงนะครับเนาะ ที่ด้านหลังของบ่าวแอ็ดเนี่ย วันนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาชมเนาะครับ เนี่ย ในการที่เราจะสีข้าวนะพี่น้อง เนี่ย คนเดียวนั่งยืนปั่นแป๊บเดียวไม่เหนื่อยนะครับเนาะ ตามมาเบิ่งมาชมนำบ่าวแอ็ดนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอ็ดไลฟ์สไตล์นะครับ เป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเฮา คือเก่าคือเดิมครับ ตามมาเบิ่งกันครับพี่น้อง เนี่ย บ้านของเพื่อนบ่าวแอ็ดเองเนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังปั่นข้าวเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นการปั่นข้าวนะครับ สมัยก่อนเฮาสิฟาดข้าวเนาะ ไม้ค้องขี้เนาะครับ ตอนสมัยก่อน แต่ตรงเนี้ย เห็นไหม เฟืองเพิ่นก็เก็บไว้เนาะ เลี้ยงวงเลี้ยงวัวเด้อพี่น้อง เนี่ย มันจะเป็นใบพัดแบบนี้นะพี่น้อง เนี่ย ใช้รถไถนาเดินตามเนาะครับพี่น้อง เนี่ย สำหรับคนที่เพิ่นบ่ได้ไปจ้างรถเกี่ยวนะครับเนาะ เพิ่นก็จะทำอย่างเงี้ยเนาะ เห็นไหม เนี่ย เครื่องก็จะต่อไปกับรถ ไถนาเดินตามเนาะครับเนาะสบายๆเห็นไหมโอ้ยสุดยอดเพื่อนบ่าวแอดเองนะครับอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้ก็คือ บ้านนาผือตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเฮาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย จะพาพี่พาน้องมาชมใกล้ๆเนาะครับพี่น้อง อู้คักหลาย เนี่ย สมัยก่อนเราจะใช้ไม้ของกี้เนาะครับเนาะพี่น้องฟาดเข่าแต่ทุกวันนี้ มัน ตามยุคตามสมัยได้นะพี่น้องเราก็ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะครับเอาถัง200 ลิตรเนาะครับเนาะถังน้ำมันนั่นแหละมาดัดแปลงเนาะครับเนาะทำเป็น เครื่องปั่นข้าวเครื่องสีข้าวนะครับเนาะเห็นไหมโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับพี่น้องเนี่ย บ่าวแอดก็จะพาพี่พาน้องนี่ก็คือวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะบ่าวแอดอยากพาพี่พาน้องมาเห็นไหม เพิ่นก็จะปั่นข้าวอันนี้ข้าวดอเด้พี่น้องบรรยากาศอู้ยเด้อเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองเนาะเอาไว้ให้ เลี้ยงวัวเนาะครับหน้าโรงหน้าแล้งเนาะครับเนาะเห็นไหมเนี่ยเพื่อก็จะซัดถิ่มมาตรงเนี้ยเนี่ย มันก็จะมีใบพัดแบบนี้ได้พี่น้องเห็นไหม เนี่ย การปั่นข้าวสำหรับเพื่อนบ่าวแอดเองเนาะเนี่ยสุดยอด เนี่ย เบิ่งแล้วชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ บ่าวแอดไลฟ์สไตล์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับเนาะให้บ่าวแอดเนี่ยเด้อพี่น้องเนี่ยเห็นไหมเข้าสองคนก็ได้เด้อพี่น้องสอง เนี่ยช่วยกันเนาะครับเนาะเป็นคู่เป็นคู่เนาะเนี่ยเห็นไหม ในการปั่นข้าวเห็นไหม ไปชมกันใกล้ๆเลยนะพี่น้องเห็นไหม เนี่ย ตรงนี้เขาเพิ่นกับบริษัท รถเกี่ยวนะก็จะทำเองเนาะครับเนาะเอาในภูมิปัญญาชาวบ้านของเราเห็นไหม เนี่ยจับมัดข้าวมาแล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับพี่น้องดูเม็ดข้าวแล้วก็จะออกไปแบบเนี้ยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยท่านผู้ใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับเนาะเนี่ยเครื่อง ปั้นข้าวนะครับเนาะแบบทุ่นแรงนะครับไม่เหนื่อยใช้ระบบรถไถนาเดินตามนะครับเนาะเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านของเราทำเองนะ เนี่ยเพื่อนของบ่าวแอดอู้สุดยอดขยันคนเนี้ยเนี่ย สองสามีภรรยานะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะ เนี่ยได้เม็ดข้าวสวยๆเนาะครับเนี่ยลมมันก็จะเป่าลมในใบพัดนี่ก็จะเป่า เศษฟงเศษฟางเนาะ เนี่ยออกไปอยู่ข้างๆเนาะครับแล้วสักพักนึงเขาก็จะเอาคาดเขี่ยมันก็จะเหลือเป็นแต่เม็ดข้าวเด้พี่น้องเห็นไหม เนี่ย แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วเด้พี่น้องเนี่ย สุดยอดมากๆเลยครับ เนี่ย ใครที่ยังไม่เคยเห็นเนาะครับเนาะเนี่ยนอกเหนือมันมีหลายๆสิ่งเนาะครับเนาะนอกเหนือจากเราจะใช้รถกงรถเกี่ยวหรือว่าเอาคนเกี่ยวมาฟาดไม้ของกี่เนาะครับเนาะเราก็จะมีตรงเนี้ย มัดข้าวที่เราขนมาไว้ที่ยังไม่ได้ปั่นแล้วเขาจะเอามาไว้ตรงเนี้ยเนี่ย สักพักหนึ่งเห็นไหมเฟืองเนี่ยพอก็โยนไปไว้ให้วัวเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเวลาเราปั่นเม็ดข้าวลงปุ๊บเห็นไหม ใบพัดตัวนั้นก็จะเป่าเนี่ยเฟืองพวกเนี้ยออกมาเศษฟงเศษเฟือง เนี่ยอู้มีความสุขอยู่แบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาพี่น้อง คักหลายพี่น้องเนี่ย นี่แหละบ่าวแอดอยากพาพี่พาน้องไป หลายๆที่นะครับไปดูวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะเนี่ยไปชมใกล้ๆนะครับเวลาเพื่อนเอา มัดเข่านะครับเนาะเข้าไป เนี่ยไง มันจะมีแต่เม็ดข้าวเด้พี่น้องลงมาตรงเนี้ยไอ้พวกฟางตัวนะครับใบพัดตัวนี้ก็จะเป่าฟางออกมาอยู่ข้างๆเนี่ยพี่น้องเนี่ย สุดยอดมากๆเลยนะครับเนาะ เนี่ย ที่บ้านนาผือนะครับเนาะตำบลกระพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเราเห็นไหม เศษพงเศษฟางมันก็จะ เอาคาดเนาะครับพี่น้องเนี่ย ให้จะเหลือแต่เม็ดข้าวเนี่ยทีนี้ก็จะตากสักน้ำสองน้ำนะครับเนาะรถของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกของเราก็มาแล้วนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นบุญกระถอกบุญกฐินนะครับเนาะวัด อยู่บนเขาบ่าวแอดก็เพิ่งจะลงมาจากเขานะครับเอาไปที่วัดแม่ศรีทาเนาะครับเนาะเพื่อจะมีบุญกระถอกกฐินเนี่ย เห็นไหม วิถีชีวิตของคนอีสานโอ้ไปดูใกล้ๆกันได้ค่ะเข้าได้ที่ละสองคนนะเนี่ย ออกหมดนะครับเนาะภูมิปัญญาชาวบ้านของเราโอ้โหสุดยอดเพื่อนของบ่าวแอดเนี่ย ปึ๊บเห็นไหม เนี่ย อีกคนนึงเขาก็จะเอาไปกวาดเนาะครับไปต้มต้มต้มของฝกของฟางเนาะครับเนาะเห็นไหมเนี่ย เอาไปไว้ตรงนี้เห็นไหม เนี่ย สุดยอดเห็นไหมเม็ดข้าวก็จะลงตรงเนี้ยเนี่ยแล้วก็จะ ตากเลยทีเนี้ยพี่น้องเห็นไหม จะเอาที่พัดลมมันเป่าออกไว้ข้างๆเราก็จะเอาคาดกวาดกวาดออกเนี่ยเคยเห็นกันอยู่บ่พี่น้อง เนี่ย บ่าวแอดก็จะพาพี่พาน้องไปเที่ยวแบบนี้เพราะว่าเข้าฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวดอได้พี่น้องเนี่ย บัดนี้เขางานอีกอันนี้เฉพาะท่านที่ บ่ได้ใช้รถเกี่ยวเนาะครับเพราะว่า เครื่อง รถไถนาเดินตามเขาก็มีแล้วเนาะเครื่องตัวนี้เราทีเดียวจบนะครับเนาะตรงเนี้ยอยู่กับครอบครัวเล็กๆของเราเนาะเนี่ยปั้นเองสีเองเนาะครับเนาะเกี่ยวข้าวเองเนาะครับเนาะเนี่ย ก็ใช้มัดเนาะครับพี่น้อง เนี่ย มัดข้าวเนี่ยเพิ่นไปมัดเองได้พี่น้องเนี่ย สมัยก่อนเนาะครับจะใช้ไม้อันนี้ไปฟาดข้าวได้สมัยก่อนนะแต่ทุกวันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเนาะเนี่ย ของเราก็จะใช้แบบนี้เทนเนาะครับเนาะสมัยก่อนอุ้ยไปนั่งล้อมวงกันเนาะวัยหลอกวัยรุ่นก็เป็นใครมีเพื่อนเยอะนะ สนุกเนาะครับตอนที่บ่าวแอดยังเป็นหนุ่มอยู่สมัยก่อนนะเพื่อนๆก็จะมาล้อมวง ฟาดเข้าเด้พี่น้องเนี่ยอีสานบ้านเฮาสมัยก่อนเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีคนเนี้ยเนาะครับไปหาฟาดเข้าซอยกันเด้ละวานเพิ่นว่า เห็นไหม เนี่ย ทำเองนะครับเราไม่ได้จ้างเนาะเพิ่นจะทำกัน สองสามีภรรยาเนาะเพิ่นก็สิซอยกันเกี่ยวซอยกันมัดขนมาปั้นเนาะครับเนาะเนี่ยเห็นไหมไปดูใกล้ๆเนาะเห็นไหมเนี่ย เม็ดข้าวมันจะออกหมดเลยนะพี่น้อง เนี่ย สุดยอดมากๆเลยนะครับ เนี่ย เอาหน้าบ้านเลยนะวันนี้ก็แดดเนาะวันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยเนาะ เนี่ยแล้วก็จะตากข้าวสักแดดสองแดดแล้วก็เก็บเลยนะพี่น้อง ทำกินเองเนาะไม่ได้ขายนะพี่น้องเนี่ยเหลือจากนั้นของข้าวนาปีที่เราไว้ในยุ้งข้าวเราก็จะ ขายข้าวเก่านะครับเนาะเพื่อเราจะกินข้าวใหม่เนาะเนี่ยเห็นไหมเพิ่นมาเพิ่นก็จะไปเก็บแต่ตัวเนี้ยแฟนเพิ่นก็เข้าไปขนมาให้แบบเนี้ย โอ้โหเนาะครับเนาะพี่น้องคนใดที่บ่เคยเห็นอยู่ต่างประเทศเนาะ เนี่ยคือการ ไอสีข้าวบ้านเฮาบ่ไว้ปั้นข้าวบ้านเฮา เนาะนอกเหนือจากที่เราจะทำแบบสมัยโบราณเนาะเอาไม้คองกีฟาดเข้าอันนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่เด้เอาไม้คองกีฟาดเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอดเห็นบ่าวแอดจะถ่ายคลิปมาให้พี่ป้าน้าอาดูเนาะครับเนาะเนี่ย ขนมาไว้คนปั่นก็ปั่นเนาะเนี่ยแฟนเพิ่นก็จะ เที่ยวเข้าเที่ยวออกซอยกันคนละไม้คนละมือแป๊บเดียวก็เสร็จเด้พี่น้องเนี่ย โอ้โหสุดยอดเนาะเนี่ยคือการปั่นข้าวเนาะเนี่ยเห็นไหมเพิ่นก็จะขนเนี่ยมัดข้าวที่เราเก็บไว้ปุ๊บมาไว้ตรงเนี้ยเนี่ย วันนี้บ่าวแอดก็พาพี่พาน้องมาดูวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาช่วง เก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะครับเนาะปั้นข้าวดอเนาะครับเนาะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยวันนี้บ่าวแอดสิขออำลาพาจากเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับบุญยูสู้คำรุ่งเรืองเรืองเรื่องสุขผู้สุขคนไปแล้วเด้อครับเด้อฮักหลายแพงหลายครับเป็นขวัญกำลังใจให้พี่ป้าน้าอาได้ผลผลิต เข่าไล่ๆเด้อครับพี่น้องไปแล้วสบายดีครับก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอ้อมใจน้ำคือเก่านะครับไปแล้วครับสบายดีครับ